กลับมาพบกับรายการ Dr.Kids กันอีกครั้ง วันนี้น้องมชินของเราจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับศัลยแพทย์ หรือที่หลายคนเรียกกันว่า หมอผ่าตัดนั่นเองครับ และเวลาที่คุณหมอจะต้องเข้าห้องผ่าตัด จะน่ากลัวหรือไม่ตามน้องมชินไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับ
ครับผมชื่อมาชินครับวันนี้ผมอยากจะรู้ว่าหมอผ่าตัดเขาทำอะไรกันมั่งอะครับ
ปกติหมอผ่าตัดนะครับก็มีหน้าที่ออกตรวจทุกๆวันเนี่ยแหละครับแต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็ต้องทำงานในห้องผ่าตัดด้วยทีนี้เราออกตรวจเราก็จะมาดูคนไข้เนี่ยว่าคนไข้ประเภทไหนที่จำเป็นต้องผ่าตัดถ้าคนไหนที่ต้องผ่าตัดเนี่ยเราก็เอาเข้าไปผ่าตัดในห้องผ่าตัดซึ่งการผ่าตัดของหมอผ่าตัดส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องผ่าในอวัยวะภายในเนาะซึ่งเราก็ต้องรู้ก่อนแหละว่าอวัยวะภายในช่องท้องมีอะไรบ้าง
แล้วอวัยวะภายในมีอะไรมั่งอะครับ
นี่เป็นหุ่นจำลองนะครับอันนี้ก็คือตุ๊กตาของร่างกายมนุษย์เรา โอเค อวัยวะภายในหลักๆของเราเนี่ยที่สำคัญนะครับเนี่ยอย่างในช่องอกเนี่ยสำคัญก็มี2อย่างสองข้างนี้คือปอดนะครับมีซ้ายและขวาปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซนะครับเวลาเราหายใจเนี่ยก็คือเอาก๊าซที่ดีไปแลกเปลี่ยนกับก๊าซเสียในเลือดนะเป็นตัวฟอกเลือดนั่นเองตรงกลางคือหัวใจหัวใจทำหน้าที่อะไรครับ
สูบฉีดเลือดครับ
ใช่ครับถูกต้องครับหัวใจมีหน้าที่ทำการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายนะฮะแล้วก็สูบเลือดไปฟอกที่ปอดด้วยในช่องท้องก็มีอวัยวะหลายอย่างนะครับเช่นตับ กระเพาะอาหารลำไส้รู้ไหมฮะว่ากระเพาะอาหารทำหน้าที่อะไร
กระเพาะอาหารทำหน้าที่ย่อยอาหาร
ถูกต้องครับส่วนหนึ่งก็ย่อยอาหารแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเก็บอัดอาหารเหมือนกับลำไส้เลยซึ่งลำไส้เราก็จะมีทั้งลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็ก
แล้วงั้นถ้าเกิดจะผ่าตัดข้างในท้องเนี่ยจะต้องทำยังไงอะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องมือการผ่าตัดที่ดีขึ้นก็เลยใช้การผ่าตัดด้วยการส่องกล้องร่วมด้วยนะครับน้องมาชิมอยากเห็นไหมครับ
อยากเห็นครับ
ดีมากเลยครับเดี๋ยวหมอให้ดูนะครับ
โอ้โหอันนี้คือเครื่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นชุดกล่องช่วยฝึกผ่าตัดแบบส่องกล้องนะครับเดี๋ยวหมอจะสอนให้ว่าไอ้เจ้าเครื่องมืออันเนี้ยเราใช้งานมันยังไงนะครับอันดับแรกเราก็ต้องมีเครื่องมือสำหรับผ่าตัดส่องกล้องเวลาผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยเราจะไม่เห็นเราจะมองผ่านกล้องอย่างเดียวถ้าตากับมือเราเนี่ยทำงานไม่สัมพันธ์กันเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำผ่าตัดได้เราก็จะใช้เครื่องมือเนี่ยคีบถั่วจากในถ้วยอันนี้ไปใส่ในถ้วยอีกอันนึงนะครับเป็นการฝึกให้ใช้มือทั้งสองข้างสัมพันธ์กับกล้องที่เราเห็นทีนี้นะครับเราก็จะใส่เครื่องมือ2อันนี้เข้าไปนะครับเข้าไปผ่านรูเนี่ยซึ่งปกติเราก็จะเจาะรูผ่านหน้าท้องคนไข้นี่แหละเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะเห็นเครื่องมือนี้อยู่ในกล้องแล้วเข้าไปเสร็จปุ๊บวิธีการก็คือเราก็จะเอาไอตัวปากคีบเนี่ยฮะเข้าไปจับในเม็ดถั่วนี้นะครับ
แต่ได้ครับ ครับ
ป้อง เรียบร้อยนะครับ1อัน
โหคุณหมอเหมือนตอนที่ผมเล่น VR เลยอะ
ใช่ครับน้องมาชิมอยากลองเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมาลองกันเลย ใส่รูข้างบนจะง่ายกว่าเข้าไปเลย ค่อยๆคีบเม็ดถั่วขึ้นมา
โหมันแข็งกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับมันก็จะแข็งนิดนึงเพราะว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับผู้ใหญ่เนาะเด็กอาจจะลำบากหน่อย นั่นแหละเก่งมากเลยครับ โอ้โห น้องมาชินเก่งมากเลยครับ นี่สามารถเป็นหมอผ่าตัดส่องกล้องในอนาคตได้เลยนะเนี่ย
อือหือ
แต่ก่อนเนี่ยที่เราผ่าตัดกันนะครับเราไม่ได้ทำโดยการ เจาะรูเข้าไปผ่าตัดด้วยกล้องแบบนี้นะครับ
แล้วเราทำกันยังไงอะครับ
เขาต้องผ่าท้องเป็นแผลใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อจะได้เห็นอวัยวะชัดๆทีนี้พอผ่าแผลใหญ่ๆเนี่ยคนไข้หลังผ่าตัดก็จะเจ็บตัวค่อนข้างเยอะนะครับเจ็บแผลค่อนข้างมากแล้วก็ทำให้ฟื้นตัวช้าพอผ่าแบบกล้องเนี่ยนอกจากแผลเล็กและแผลสวยกว่าเนี่ยก็ทำให้คนไข้ฟื้นตัวเร็วด้วยนะครับ
โอ้โห ถ้าเกิดผมอยากจะขอเข้าไปดูในห้องผ่าตัดหน่อยได้ไหมอะครับ
ได้เลยครับยินดีเลยครับเดี๋ยวไปดูกันเนาะ
ครับผม
ปกติน้องมัชชินเนี่ยอยู่บ้านล้างมือยังไงนะครับ
อ๋อผมก็ล้างมืออย่างนี้ครับแล้วก็อย่างเงี้ย
ถ้าล้างมืออย่างนี้นะครับไม่สามารถเข้าในห้องผ่าตัดเพื่อทำผ่าตัดได้เนาะ
แล้วผมจะต้องล้างมือยังไงอะครับ
เดี๋ยวหมอจะสอนให้ดูนะครับว่าล้างมือยังไงถึงจะเข้าช่วยผ่าตัดได้อันดับแรกนะครับเราก็จะต้องถอดพวกอุปกรณ์ต่างๆเครื่องประดับต่างๆออกจากทั้งมือและข้อมือก่อนนะครับเสร็จแล้วพอมือเราสะอาดปุ๊บเราก็จะเริ่มทำการล้างมือนะครับก็โดยการใช้ขาเนี่ยครับเป็นตัวเปิดก๊อกน้ำเสร็จปุ๊บน้ำไหลเราก็ล้างมือ ให้น้ำผ่านมือนะครับโดยที่น้ำจะต้องไหลผ่านจากปลายมือเราลงไปสู่ข้อศอกนะ อย่าให้น้ำตรงข้อศอกมาอยู่ปลายมือเรา เสร็จปุ๊บก็ปิดน้ำหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มากดน้ำยาซึ่งปกติเนี่ยน้ำยาเนี่ยเราจะใช้มือกดอย่างนี้ถูกไหมฮะแต่ว่าเราไม่ต้องการให้มือเราสัมผัสกับอะไรเราก็จะใช้ข้อศอกเป็นตัวกดอย่างนี้น้ำยาก็จะออกมา กดน้ำยามาพอสมควรการล้างมือมีทั้งหมด7ขั้นตอนนะขั้นตอนที่1นะครับถูที่ง่ามมือก่อนขั้นตอนที่2เราก็มาถูทางด้านหลัง ขั้นตอนที่3เราก็ถูปลายนิ้วมือทั้งสองข้างขั้นตอนที่4เราก็มาถูหลังนิ้วมือนะครับ ขั้นตอนที่5ถูรอบนิ้วโป้งเราขั้นตอนที่6ก็มาถูที่หลังมือ ทีนี้ทั้งมือเราก็ได้รับการฟอกใช่ไหมครับก็ลงมาที่ข้อมือนะครับฟอกรอบข้อมือทั้งสองข้าง สุดท้ายถ้าล้างมือโดยทั่วไปแค่นี้ก็เพียงพอครับแต่ถ้าเราจะต้องเข้าช่วยผ่าตัดเราจะต้องล้างมือให้ถึงข้อศอกเลยโดยการล้างถูมาแขนทั้งแขน ลงมาถึงข้อศอกเสร็จปุ๊บก็เปิดน้ำนะครับ ก็ให้น้ำไหลผ่านจากมือเรา นะครับลงไปที่ข้อศอก โดยไม่ต้องเอามือมาถูกันอีกนะฮะพอเราทำเสร็จปุ๊บอย่างนี้นะครับก็เป็น1รอบเราก็ทำอย่างเดิมอีก2รอบรวมเป็น3รอบถึงจะเข้าไปช่วยผ่าตัดในห้องผ่าตัดได้นะครับ
โอ้โห คุณหมอครับกินสบู่เหมือนเบตาดีนเลยอะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้มันก็คือเบตาดีนแหละ แต่เป็นเบตาดีนที่ใช้สำหรับในการล้างทำความสะอาดมือ ไม่ใช่เบตาดีนแบบที่ใช้ใส่แผลเนาะ อันเนี้ยก็คืออุปกรณ์ผ่าตัดหมอเอามาให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์ประเภทพวกอุปกรณ์สำหรับการจับนะครับ เราเรียกว่า forceps นะครับ ก็ใช้สำหรับจับเนื้อเยื่อต่างๆ อุปกรณ์พวกการตัด เช่นกรรไกรตัดเนื้อ กรรไกรตัดไหมนะครับ และอันนี้ก็เป็นด้ามมีด อันนี้เป็นที่จับเข็มใช้สำหรับตอนเย็บแผลนะครับ แล้วก็อันนี้คือที่หนีบเส้นเลือดนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายขนาดขึ้นกับขนาดเส้นเลือด ส่วนอันนี้ก็คืออุปกรณ์ถ่างขยายแผลนะครับ ที่เราจะต้องการเข้าไปผ่าตัดได้ชัดเจนขึ้น
แล้วเวลาเราเป็นหมอผ่าตัดนี่เราก็จะต้องเย็บแผลให้คนไข้ด้วยใช่ไหมอะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเราผ่าเข้าไปเพื่อจะตัดอวัยวะหรือว่าตัดเนื้อเยื่อต่างๆออกแล้วเนี่ย เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเย็บแผลกลับค่อยปิดให้สวยงามเหมือนเดิม มิฉะนั้นคนไข้ก็จะมีแผลเปิดกว้างที่ดูไม่สวยแล้วก็ดูน่าเกลียดนะครับ ดังนั้นการเย็บแผลก็เป็นทักษะที่สำคัญสำหรับหมอผ่าตัดทุกคนที่จะต้องฝึกฝนให้คล่องแคล่วนะครับ น้องมัชชีนอยากลองเย็บแผลกับหนังเทียมตัวนี้ดูไหมครับ
โอ้ยอยากมากเลยครับ
ดีมากเลยครับ อันดับแรกก็คือตัวจับเข็มนะครับ ก็คืออันนี้ วิธีการใช้คล้ายๆกรรไกรเลย แต่ว่ามันจะมีตัวล็อกตรงนี้ ก็คือดันมันออกมา มันก็จะคลายจากล็อก พอหนีบเข้าไปมันก็จะล็อกของมันเอง ปกติเนี่ย อุปกรณ์พวกนี้จะปลอดเชื้อนะครับ แต่ว่าอันนี้เรามาทำการฝึกซ้อมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ถุงมือนะครับ เห็นไหม
เป็นไหมใสๆคล้ายๆเบ็ดตกปลาเลยอะครับ
ใช่ครับ ทีนี้จะเห็นว่าเราจะจับเข็มนะครับ เราจะใช้ขาคีบเป็นตัวจับเข็มเพื่อไม่ให้เราไปจับตัวเข็มโดยตรง เดี๋ยวมันจะตำมือเราได้ จับปุ๊บ นี่ในการจับเข็มเห็นไหมหมอไม่ต้องจับโดนเข็มเลย เดี๋ยวหมอจะสาธิตวิธีการเย็บแผลกับหนังเทียมให้น้องมาชิมดูนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราย้ายไปเย็บกันที่เตียงผ่าตัดจริงๆเลย
โอเค
โดยเราจะเห็นเนี่ยครับว่าเป็นแผลแนวตรง เราต้องการเย็บให้แผลเนี่ยเข้ามาชนกันตรงนี้ อันดับแรกก็คือเราก็จับตัวปากแผลให้มันอ้าออกก่อน เราจะได้เห็นว่าแผลมันลึกขนาดไหน
ต้องออกแรงเยอะไหมครับ
ก็ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ เพราะเข็มพวกนี้ค่อนข้างคม หมุนข้อมือนะครับ ให้เข็มมันหมุนเป็นตามแนววงกลมนะครับ ออกมาอีกแผลอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นปลายเข็มโผล่ออกมาอย่างนี้ เราก็เอาปากคีบประคองไว้ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอาที่จับเข็มมารับอีกทีนะครับ แล้วก็หมุนข้อมือออกมา ดึงจนไหมมันเริ่มที่จะเหลือหางน้อยลง จากนั้นเราก็จะทำการสร้างปมนะครับ เพื่อรัดแผลให้มันกระชับเข้ามาหากัน อันนี้ก็คือ1รอบ อันนี้ก็คือ2รอบ เสร็จแล้วเราก็มาจับตัวที่หางไหม แล้วก็ดึงลอดไอตัวห่วง2ห่วงนี้ออกมา แล้วก็ผูกลงไปให้แผลแน่นขึ้นตัดปุ๊บ ก็จะได้ไหม1ปมหรือก็เรียกว่า1เข็มนะครับทีนี้น้องมัชชิมเห็นหมอเย็บไปแล้วนะครับน้องมัชชิมอยากลองเย็บดูเองไหมครับ
โอ้ยอยากมากเลยครับผม
จับอย่างนี้ครับเหมือนจับปากกาเนาะนี่อย่างนี้เราตัดเข้าไปอย่างนี้ก่อน ดีมากครับแล้วหมุนข้อมือออกมา นั่นแหละดีครับเสร็จแล้วเอามาทางนี้ แล้วจับ นั่นแหละเก่งครับนั่นแหละ ดึงออกมา โอเค ให้ตัดไหมเองเลย ตัดยาวเท่าที่หมอเมื่อกี้นั่นแหละฮะตัดคู่กันเลยนั่นแหละเก่งมากเรียบร้อยได้เย็บแผล1เข็มแล้ว
ตัดสองอันเลยนะ สนุกมากเลยครับหมอวันนี้ผมต้องขอบคุณหมอมากเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมได้ทำอะไรหลายๆอย่างผมได้ผ่าตัดแบบจริงๆผมได้เข้ามาในห้องผ่าตัดของจริงเลยครับ
ครับ หลายๆอย่างเนี่ยที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยทุกอย่างก็เป็นการฝึกฝนเนาะคนที่จะผ่าตัดเก่งเนี่ยไม่มีใครผ่าเก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับต้องมีการฝึกฝนตลอดเวลาก็ต้องพัฒนาตนเองอยู่ต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เราผ่าตัดได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นหลักนะครับ
เห็นไหมครับว่าการเป็นหมอผ่าตัดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เอาเป็นว่าน้องๆอยากเป็นคุณหมอแบบไหน ก็ลองเลือกในแบบที่ตัวเองชอบกันดูนะครับ ส่วนครั้งต่อไป รายการ Dr.Kids จะพาน้องๆไปพบกับคุณหมอท่านไหน ห้ามพลาดนะครับ
วันนี้ผมสนุกมากเลยครับได้เจอสิ่งใหม่ๆที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนครับโตขึ้นผมอยากเป็นคุณหมอผ่าตัดครับ